สวัสดีครับ ทริปนี้เราก็จะมาพักที่ Attalakeside Resort นะครับ ก็อยู่ภายใน Kirimaya รีสอร์ทนะครับ และที่เราเลือกที่นี่ก็เพราะว่าที่เนี่ยนะครับส่วนกลางใหญ่นะครับ แล้วก็สวยนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ กิจกรรมให้ทำมากมายนะครับ แล้วก็ยังมีสวนดอกไม้นะครับ ภายในรีสอร์ทด้วยนะครับ ซึ่งทริปนี้แหละครับเราจองไว้ ห้า ห้องนะครับ ก็เป็นห้องแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ซึ่งห้องพักของเรานะครับเป็นห้อง one bed นะครับ มีห้องรับแขกแยกกับห้องนอนนะครับ ตัวห้องเนี้ยจะขนาดใหญ่มากๆนะครับ ออกมาตรงระเบียงจะมองไปเห็น lake ขนาดใหญ่นะครับ วิวสวยมากๆนะครับ ออกไปแล้วรู้สึก relax นะครับ รู้สึกสบายใจ รู้สึกอ่านี่คือธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยนะครับ ตัวรีสอร์ทก็จะตกแต่งไปด้วยไฟตามจุดต่างๆนะครับ เวลาเราขับรถเข้าออกเวลากลางคืนเขาเปิดไฟก็จะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากเราเข้าไปเช็คอินแล้วใช่ป่ะ ตอนนี้เราออกมาหาข้าวเย็นกินกันนะครับ ก็คือร้านอะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเลยนะ โคตรใกล้อะ แค่ข้ามฝั่งมาก็ถึงแล้วนะครับ ชื่อครัวกำปั่น เอ๊ะกำปั่นเฮ้ยถูกแล้ว ครัวกำปั่นเขาใหญ่นะครับ เขาว่าดังอ่ะ ก็คือร้านนี้นะครับ ก็เป็นอาหารไทยนะครับ ชอบอยู่แล้วแหละอาหารไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองกันว่าความตาเป็นยังไง แล้วก็น่ากินแล้วก็อร่อยไหมนะครับ ตามไปกินด้วยกันเลยครับ ไป วันนี้เอาแค่ที่เราไปมาประทับใจไหนสุด
พัก ฮะอ๋อก็ต้อง
เฉพาะที่เราไปมา
อย่างผมมันใส่ไปก็ต้องแบบว่าที่ไล่ทอง
สมบูรณ์
สมบูรณ์อ่า
ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
รูทรูทเออรูทเออ
รูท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  มันปะ
มันมันพี่เออถ้าทำผมผมอะ
<laughs> อยากอีกสักรอบปะ
ลงเนินแบบไม่มีเบรก
เออ
<laughs> ยางซ้ายขวาแบบ
แบบ แบบว่าเต็มแบบว่าไม่กำเบรก
เออ พี่นันบอกว่าล้อลอยล้อลอย
คือคือถ้าไม่มีรถข้างหน้านี่ก็อาจจะแบบ
ดีนะไปไปไปหน้าเพื่อนไง
ก็อาจจะปล่อยได้นะแต่มันก็
ใช่
แต่ถ้าคว่ำนะสิบ
เสียวอะ
ที่มันที่มันเอายางสลับอ่ะ
คันข้างหลัง <laughs> มาได้
ถามพี่พี่ชอบ buggy ไอ้เฮีย buggy นี่แบบว่าคือถ้าแบบไม่ได้ห่วงว่าแบบอะไรเงี้ยก็เหยียบเต็มแหละแบบ
ปักกี้
เหยียบแบบเหยียบคันเร่งแบบว่าหนักๆเลยอ่ะแบบหลุมหลุมอ่ะคือแบบไม่หลบอ่ะคือตั้งใจให้มันแบบกระแทกกระแทกกระแทกใช่มันจะได้แบบ
มัน
ใช่มันมันตรงนั้น
ฉันชอบลอกลอยฟ้า
เพราะว่า
เพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยเออมันตื่นเต้น
ไม่เคยเรียนรอดอไม่เคยเรียนรอ
เป็นยุวกาชาติชอบอันนี้อันดับหนึ่ง
ส่วนส่วนโอชอบคนข้างๆครับ
โอ้ยโอ้เอาเอาเป็นการเป็นงานโอ้ยพี่
ของผมก็ชอบรูทครับได้บาดแผลมาครับประทับใจสุดบาดแผล
ฮะชอบที่ไหนเอ่อรูทลอกโหยมันก็ไม่ได้ไม่ได้ว้าวไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่มันมันช้าๆมันก็เลย
มันไม่สูง
มันก็เลยชิวๆเออเหมือนเหมือนไปซ่อมไฟมากกว่า
ใช่ค่ะชอบชอบเล่นรูทเหมือนกันนะคะมันเสียวสุดแล้ว
มูแรงรูท
ใช่
อ๋อชอบกระทิงกระทิง
เออแชมป์
เก่งเก่งเก่งจนแบบขานี่ไม่ไหว
ได้เข็มกัด
ได้เข็มกัดเลเวล
ประดับยศ
เลเวลเจ็ด
โอเคเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เดี๋ยวกินข้าวก่อน
กินข้าว
วันนี้วันนี้รับน้องรับน้อง
โอเคครับอันนี้ก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะถามว่าแต่ละคนชอบเมนูอะไรนะครับมอส
ผมเหรอถ้าถ้าชอบก็ <coughs> เนี่ยหมึกทอดเนี่ย ใครสั่งเออหมึกเด็ดเดียวกระเทียมเออ
ทอดกระเทียม
เออแต่ถามว่าที่ผมสั่งอร่อยไหมก็ก็อร่อยนะครับจะอร่อย
ของพี่ออฟจริงชอบทุกอย่างเพราะว่ามันก็อร่อยทุกอย่างแกงส้มก็อร่อยปลาทอดก็โอเคปลาไอ้นึ่งมะนาวก็เข้มข้นดีแกงคั่วอร่อยที่สุดเหรอแกงส้มแกงส้มมันเข้มข้น
เข้มข้นใช่
เออแกงส้มต้มไข่กุ้งอร่อยครับ
ชอบยำถั่วพูค่ะมันเข้มข้นใช่
ยำถั่วพูเหมือนกัน
ยำถั่วพูเหมือนกัน
ตามเมนูมื้อนี้ก็ชอบปลากระพงนึ่งมะนาวครับกับยำถั่วพู
ผมสั่งปลานึ่งมะนาวก็ต้องเป็นปลานึ่งมะนาวสิครับอันนี้อร่อยสุดเลยครับ
ก็จะมีผัดผัดฉ่าแบบไม่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากครับกำลังดีแล้วก็ตัวตัวปลานึ่งมะนาวเหลืออยู่แค่นี้
ถั่วพูยำถั่วพู The best
เออยำถั่วพูนี่ขายดีจริงโอเคครับวันนี้ก็อิ่มหนำกันไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะของรีสอร์ทที่นี่นะฮะก็คือเขาจะมีฉายหนังนะครับ ตรงลานกลางแจ้งนะครับทำแบบเป็นที่นั่งอย่างดีเลยนะครับ มีโซฟานะครับแล้วก็มี slope นะครับ สามารถดูหนังได้ประมาณ สิบ กว่าคู่นะครับ แล้วก็หน้าทางเข้าก็จะมีขายป๊อปคอร์นขายเครื่องดื่มด้วยนะครับ หนังมีวันละสองรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปชมก็อย่าลืมเช็คโปรแกรมก่อนเข้าไปนะครับ ก็สรุปเมื่อกี้นะครับ เขามีคนเดินออกมาจากข้างในนะครับ ก็เลยมีที่นั่งให้เราไปนั่งดูนะโอ้โห อยากบอกว่าโคตรชิลแบบชอบมากๆ feel นี้นะครับ ก็คือถ้ามาเป็นคู่รักหรือว่ามาเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยผมแนะนำไม่ต้องมานั่งลองนั่งชมอย่างนี้ดูผมก็ไม่เคยนะ แบบว่านั่งดูหนังกลางแจ้งบรรยากาศแบบริมเขาอะไรอย่างเงี้ยในรีสอร์ทอย่างเงี้ยแต่ติดใจอะถ้าแบบว่ามาส่วนตัวนะ เดี๋ยวจะมาอีกแน่นอนนะครับ ก็ใครแวะมา Kirimaya ก็อย่าลืมเข้ามาชมได้นะครับเขาเปิดบริการส่วนนี้อยู่นะครับ อย่าลืมเข้ามาชมกันครับ แต่ที่เราเก็บภาพมาให้ดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเราขออนุญาตพนักงานนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเขาอนุญาตให้เราถ่ายทำได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับ เมื่อคืนก็ดูหนังดึกไปหน่อยนะครับ ก็เออ ก็ดีมากๆ สนุกดี ตอนนี้เราก็เลยมากินอาหารเช้าของโรงแรมนะครับ ที่ห้องอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสั่งกันแล้วก็มานั่งทานกันครับ และที่นี่ก็ยังมีบริการทานอาหารเช้าบนเรือด้วยนะครับ ก็จะมีพนักงานนะครับพายเรือให้นะครับสำหรับคนที่เป็นคู่รักนะครับ อยากเก็บภาพสวยๆนะครับ ทานอาหารเช้าบนเรือในบรรยากาศริมเขาอย่างนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามค่าบริการทางโรงแรมได้เลยครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสวนดอกไม้ของโรงแรมกันนะครับ นี่เขาจะให้ตั๋วมานะครับ ถ้ามาพักที่นี่ก็จะให้ตั๋วชมสวนดอกไม้ดูฟรีนะครับ นี่เราเดี๋ยวเราไปกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเรียกรถกอล์ฟให้รับนะครับ เพราะว่าเราก็มากันหลายคนนะแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าสวนเนี่ย The Secret Garden เนี่ยจะเป็นหน้าตายังไง แล้วก็จะสวยงามแค่ไหนครับ แล้วเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ ก็อันนี้เป็นหน้าทางเข้านะครับ ทางเข้าสวนดอกไม้นะครับ ก็เดี๋ยวจะตรวจตั๋วแล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะครับ น่าจะใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พาวัยรุ่นไป สำหรับสวนดอกไม้ The Secret Garden นะครับ ก็จะอยู่ด้านในของรีสอร์ทนะครับ เรานั่งรถกอล์ฟไปประมาณ ห้า นาทีก็จะถึงนะครับ พื้นที่ในสวนดอกไม้นะครับ ก็จะใหญ่มากๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ไร่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันใหญ่มากๆนะครับ มีดอกไม้หลายสายพันธุ์นะครับ ก็สีสันสวยงามนะครับ มีมุมถ่ายรูปหลายจุดเลยนะครับ ก็เรามากันเช้านะฮะ ก็เลยจะไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆไปรับชมบรรยากาศที่เราเก็บภาพมาฝากกันเลยครับ สำหรับใครที่มาพักโรงแรมในเครือ Kirimaya นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุติมายาหรือว่า Attalakeside นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาชมสวนดอกไม้ตรงนี้นะฮะ The Secret Garden นะครับ ผมว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ เราก็จะได้รูปถ่ายไปเยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามีมุมสวยๆหลายจุดเลยครับ และสำหรับค่าห้องพักของเราก็ตกห้องละ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะ รวมอาหารเช้าด้วยนะสำหรับสองท่านนะครับ สำหรับผมนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ อ๋อ ลืมบอกนะครับ ราคาเนี้ย สองพันแปดร้อย เนี่ย เพราะว่าเราใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับ ถึงจะได้ราคานี้นะฮะ ยังไงเพื่อนๆลองสอบถามราคากับทางโรงแรมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ผมรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ